มันบ่งามมันเตะตัวขาด
ใช้จะเอาเนี่ยยังมาบัดนี้
ใช่บ่ได้ คือหน่อยครับ
เอามันหักนี่
เนี่ยหลอกบ่
จะกระปั๊บตัวนี้ก่อนเอาแผ่นหนึ่ง
บ่น้อยเอาอันนี้มาให้เนาะ
เออใช่
เนี่ยหลอก
สูสูสู
อย่าห้องดังซะบ้านอย่าพาอย่ากัน ว่าเบ้าอันนี้กัน
เอาบ้านมวยพวกบ่นี่
เอียง
เอาเรื่องมาเสร็จเนี่ย
นี่เขามาอย่าให้มันทอกันเขาก็นี่เขาเดี๋ยวให้สุก กระดอกเขาก็หั่นนี่มันก็ มันก็ทอกัน
ก็หลอก
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้หลอกมาหลอกอีก
อืม ให้เลย ให้เลยผม
พี่น้อยถือไปนะ ตอนนี้ปูได้
เออโค้งหันมา
อันนี้ เอาโฟมมาเสร็จนั่นนะ
ผู้นี้ได้สิเตสรูดหัวนี่
<laughs> หลายสร้างเนาะเฮ็ดซอยกันเอาเอาผู้ใดแนวใดเอา
มันตัวนั้นมันห่างเนี่ยมันสิบ่อันนี้บ่
อันนี้ก็มีแต่สร้างให้ ยามันก็ปรับไปใหม่ทีละอัน
ตีน้อยตีน้อย
โอ้แล้วปรับได้บ่นี่
สร้างน้อยก็สร้างน้อยเนาะ นี่ก็สร้างน้อย
อืมเดี๋ยวก็เสร็จก่อนเฮ้ย กับมันก็มันก็มันโพมันก็
มันห่างโพดบ่
ห่างโพ กับ เป็นจะดึงเข้ามาอีกเออซ้ำพอดี
ได้บ่ซ้ำนี่
นี่ซ้ำ นี่นี่ซ้ำนี่พอดีนี่
ซ้ำนี่เนาะ
อ่า
เออตัวข่อยปูใหม่มันห่างเกิน <laughs> เอาปรับซอยคะแนนเฮ็ดซอยคะแนน
พีท
ไปสร้างใหม่มาอีกคนหนึ่งพี่น้อง
เอาผ้าแทนตะอิดนี่ให้มันเที่ยงมันก็เที่ยงไปเด้อ
อ้าย อ้ายสาวปีใหม่เนาะ และบ่าวน้อย
ผู้นี้เขาสีหัวอ่าเขาสี ย่ำมับผู้นี้ได้สีหัวสุ
เตะสะดุดกระโดดล้มบ่
ทุกเลยคือครับ
<laughs>
โอ้อันนั้นข่อยก็มีสองอันเขาลืมซื้อมาให้มันจ้ะ น้ำเที่ยงอันนั้นแหละ
ความทุกข์บ่
เอาหนังเขาเที่ยงเขาโคงใส่
ตัวนี้เราปรับอันนี้แม่นบ่ความต่ำความสูงบ่ความห่างนำเนาะ
แมนเขาเห็นซ้ำกันสองแผ่นมันซ้ำกัน
อืม
ดอกมันวะ
มันเคลื่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวตัวนี้มันห่างออกเลยนะ
ตกตกตรงยับตัวนี้ขมะ นี่ยับแผ่นขมะ
แม่นดอกมันพอดีแล้วบ่ตัวนี้
ผู้ดีอยู่แถว
ได้กูไหวจังสิไป
เดี๋ยวบอกก่อนไอ้มัน
โอ้ย
ไป
พี่น้องเอ้ย
ยับไม่เวิร์ดนี่แผ่นนี่ผ้า ฉะนั้นตั้งนี้ถึงได้อยู่ต้องบิด
อะไรมันนั่นได้บ่ครับมันปรับใหญ่ปรับหน่อยได้บ่ตัวนี้
ปั๊บยังกันมันใส่มันก็อยู่มันก็พอกันเป๊ะเดี๋ยวมันดึงกันอ่ะ
แม่นบ่
อืม
มันดึง
ดึงกระเบื้องไว้
มันจับกระเบื้องไว้
มันจะเชื่อแล้วมันเคลื่อนคืออ่า
ก็เอาอันนั้นแขนแขนอาม กระปูนเฮา
ยามันตัวนี้ ตัวนี้มันใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ก็มันใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ ตัวของมันนี่
เออ
เพราะว่ามันเบิด
ให้มันตรงไปโลดเริ่มแต่ชุดนี้ก็ได้บ่น้อยเอ้ย เริ่มแต่ซุ่มตัวเฮาอันนี้ใหม่ก็ได้ ปลามันเหลือมันหยอกก็มีมีเฮ้ยซะ
กระเบื้องมันก็บ่ได้ท่อกันได้เด้อสิบอกให้เด้อกระเบื้องกันเด้อ
ลูกหลานจะไม่หลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่หำใหญ่ดอกบ่ใส่บายมึงเนี่ย อิหยังนี่ จูจูไผ จูเจ้าบ่ แม่นบ่จูข่อย บ่แม่นเนาะเออ จักจูจัก <laughs> กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ปลากระต่องในมังเพราะในของมีหอยปูปลา
เออมินี่ก็ม่วนเนาะ
กาบกาบกาบ ของปลากระต่องในมังเพราะในของมีหอยปูปลา
ตอนนี้สร้างน้อยก็สร้างน้อยเนาะเฮ็ด
เจอกันเนาะ
อืม
เบิ่ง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 ดูพี่เบิ่ง
โอ้สร้างน้อยแล้วเอาอันนี้มาใส่คักอหลีพี่น้อง เขาจะเอิ้นว่าจักเอิ้นอิหยังแต่ว่ามันหนีบไว้มาอันนี้ไว้ ผูกกะโหลให้มันอยู่เนาะ เออโอ้สร้างน้อยนี่เฮ็ดเป็นเนาะ <laughs> ตัวที่แล้วกระโดดตัวนี้สร้างเป็นสิบคนพี่น้อง บางคนก็สร้างให้บางคนก็สร้างจำเป็นเนาะ บางคนก็สร้างอีหลี <laughs>
ปรับปนกันไปค่อนข้างเป็นกับร้ายกับของข้าง มันสีไว้
แถวที่สองนะพี่น้อง เดี๋ยว สมอีกเนาะสู้อันหนึ่งเนาะบัดเดี๋ยวเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ จนเมื่อยเนาะ
ไอ้เฮ็ดเด้อเด้อเฮ็ดมันอันนั้นแม่นสีมือ
เฮาเฮ็ดมืดได้เด้อยู่นี่มันอันนี้เด้
แม่นเลย มาแม่นของ
เฮาเฮ็ดจำได้ก็ได้เพราะว่า เฮ็ดอยู่กลางเรือนมีไฟฟ้าพี่น้อง
ตัดทำไม
องค์นั่น
บอ
โอ้บ้านหลังนี้สร้างเยอะมาก ครบทุกช่างเลยพี่น้อง
ก่อนเอาก่อน เบิ่งได้นะครับ
เขาหลอกจะไหนนะก็เบิ่งติเบิ่งบ่น้อยเราเฮ็ด บัดนั้นเราก็เฮ็ดเอง บัดละเมื่อนะ
เออนี่จะเทมันนี่อันนี้มันสิ ให้มันกรอบ นี่ดอกปึ๊บ จะหันมือหนึ่งจับมือหนึ่งหัน
แล้วก็หมุน ก็ล็อกไว้
ดอกไว้
ต้องมีแนวหันอีกแล้ว
อืมอืมอืม
ต้องหันแหน่นขนาดนี้แล้วบ่
ได้เลยได้
ถอดออกก่อน
<laughs>
รัดรัดไปรัด หาเห็นก่อน
มาพี่น้องตอนนี้อ่า ทีแรกแล้วเนาะเฮาสมเพิ่ม สอบหนึ่งมื้อนี้รวมทั้งหมดที่เฮาสมไปพอดี สามกระสอบพี่น้องก็ได้ประมาณนี้เลยสามตาสาม
เพราะว่าเขาบอกเอาตัวนะ จำเด้อไปจังเนาะ
นะ
สุดคือกันไปจังเนาะเขาบอกเอาตัวนะ
เออก็สิสุดนั่นแหละ กูจนเมื่อยพี่น้องแต่ บ่ายก็จนค่ำดีแต่ได้เล็กหน่อยมาซอยส่วนมาอีกที่อามเห็นเบิดหาเขามา ดีแต่ได้อามกับสลัดมาซอย
คันปู ตอนแรกนี่เนาะได้ได้คัน
อืมมื้ออื่นสิเฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง
ว่าเขาคนร้ายกูต่อต่อไปได้ไปจัง
อืม มื้ออื่นมาซอยอีกแล้วสู้เด้อ มื้อหนึ่ง อยากเฮ็ดให้มันแล้วก่อนนะปีใหม่
จำห้องบริเหตุอย่างเนาะ
ต้นเขาดาว
แหละ
ก็เฮ็ดจังซี่ละ มีคนสมปูนให้พี่น้องเฮาก็
คุณเคยนะ
ก็ไว้แน่เนาะ
เออแบบนี้ เฮ็ดคนเดียวนี่คือสิบ่ทัน
เงียบดีๆเด้อพี่
คือสิได้แต่สอบเดียวแต่ทำอีกสิเมื่อยก่อน
เห็นคนเดียวเนาะ
เบิด
อืมเมื่อยก่อน โอ้ อื่นก็ต้องต่อโอ้อันนี้ก็มีแต่หิน ฟ้านี่
นั่ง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 
ปูทำอิฐกับปูบ่เป็น พ่อมาเออเรื่องนั้นก็
หลังๆไว้ คือจังหวะไว้เอ็นไว้
มันดึงเลย เฮาดึงเฮาบ่ค่อยได้อันนี้
ไอ้ทุกยังเห็นไว้
ตาย เพียงแน่บ่เพียงแน่ก็ยามันแหละทำมันทำพอดี แต่มันเพียงกันแบบนี้รอมันก็บ่ได้
ตอนที่แดกขึ้นเปลือก
โอเคละคือ
มันก็ได้แต่เพียง
เครื่องมือเราบ่ครบเว้ย
เออ
คันเรามีเครื่องครบคือเขามีแนวปาดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น
เจี๊ยบเจี๊ยบบาทเดียวเนาะ
เออมันก็ปูง่าย
แผ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องพักแล้วบัดนี้ ไปทำต่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยทำต่อมันดึกแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ได้คนมาซอยกัน
หลังๆไว้เฮ็ดเฮ็ดไว้เลย
น้อย น้อยไปแต่น้อย น้อยปูตัวนี้ละตัวนี้ตัวนี้ พอซุกมาปูตัวนี้
แถวเดียวเนาะจากปูเนาะ
เออ เดี๋ยวถ้าทำอิฐกับปูน้ำนี่ขอบน้ำกันตัวนั้น
แถวครึ่ง
แถว เออ นี่ บ่ได้ยากได้พี่น้องปูกระโดนี่บ่ได้ยากได้
ตื่นขึ้นมาลืมสูตรเนาะ
เรื่องสูตรนี่นะ
ลืมสูตรเก่า
สูตรเนี้ยได้เหรอ
สูตรปูกระโดนี่
โอ
เอาปูมันเดือ
้ เฮ็ดหยังเป็นเด้อหามืออาชีพนั่นเด้อ เรื่องหวานสูง
เป็นเป็นตัวอย่างเนาะอ่า ไร่ก็ทำเป็น เรียบร้อย
แค่เนี้ย
แค่นี้นอนมันจะเฮ็ดอันนี้มานี่เนาะย้ายแบบจังซี่ละมันสิบ่กะบ่วะ
กะได้
กามได้ตัวน่ะ
เราต้องปาดออกได้เนาะ
อือ
บ่เฮ็ดให้มันต่ำลงกว่านะเห็นบ่
ปาดแล้วก็ย้ายไป
ปูนน่ะมันมันแข็งกะยา
ปาดเอาซะ มันสิอันนั้นเด้
ปาดแล้วก็ย้ายไป
มันสิปูยากว่ะ
อืมปาดแล้วก็ย้ายให้มันต่ำกว่านะบัดนั้นเราก็เอาปูนมาโปะใส่อีก
เออย้ายให้มันต่ำซะ ย้ายแบบไปจังซี่เนาะ
สามสอบสามแถว
ย้ายมัน
ว่าไปบ่อนนอกวะ
ย้ายโลดมันบ่เป็นหยังดอกเบิดน่ะเราเอาปูนมาทับอยู่แล้ว
ไปซื่อเนาะ เนาะ
อืม
ติดกัน
ได้มันก็แข็งคือเก่า
กูนะตอนเด็กยังไงนะเห็ดเป็นหนักไอ้เด็กไอ้
ว้าว
ฮะ
ตอนเด็กๆฮะเป็นหนักไอ้เด็กอยู่
ตอนแรกเราเฮ็ดบ่เป็นก็ยังว่าเนาะว่าหลังๆมามันก็ค่อยเซียนขึ้นเซียนขึ้นคนเราจะสิเก่งแต่เกิดอ้าม
ลุกลุก
<laughs> เก่งเหลือเกิน
นี่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องมื้อนี้เนาะก็สิจบเพียงส่ำนี้ได้อยู่สามอันคาดว่ามื้ออื่นนี้ถ้านั้นเฮ็ดแต่เช้าน่าจะได้หลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวสมมติจ้า
ตอนเพลเพียงนี้ตอนแรกนี่เพียงนี้น่าจะมื้อฮื้อพุ่นแหละแล้วคันมื้ออื่นแล้วนี่คือสิฟังเบิ่งเนาะคัน
เดี๋ยวจะหนีอยู่
ว่าคันมันหลายคนปู
เออคันคันมีคนเฮ็ดหลายมื้ออื่นก็น่าจะแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นคัน
ฟังเบิ่ง
ว่างก็สิลองปูเบิ่งบาเทื่อปูเป็น
อันนี้สี่คนเนาะ
ไปบ้างมาจอยกันเด้อมื้ออื่นเด้อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดแต่เช้านี้มันจั่ง
สุขก็สิได้จบคลิปอย่างส่ำนี้บ๊ายบาย